สวัสดีครับเจอกับช่อง Hero อีกแล้วนะครับท่านผู้ชมวันนี้เราจะมาเล่นเกมหนอนจอมตะกละนะครับเออก็เอาคลิปแบบนี้ไปก่อนนะอยู่แบบช่วงผ่อนคลายผ่อนคลายนะท่านผู้ชมเนาะก็เอาคลิปนี้ไปดูก่อนนะแล้วผมพยายามทำอยู่ตอนนี้ก็เอาเล่นเกมหนอนไปก่อนแล้วก็ดูเลยว่ามีอะไรบ้างเปิดของขวัญซิโอ้มีอะไรไม่รู้ไอ้คริสต์มาสแล้วก็มียาเร่ง speed สีเขียวหนึ่งก็เอาไปเลยผมก็ไม่รู้มันคืออะไร มีอะไรบ้างไปที่การต่อสู้ก็เริ่มกันเลยนะ มีอะไรบ้างแบบปีใหม่แล้วก็เอาอะไรดีผมไม่รู้ดิ ความไม่สิ้นสุดแล้วก็เวลาแล้วเอาปีใหม่ได้ไหม เอาละ มามันมีอะไรโอ้โหสวยงามมากครับมีการอัปเดตคริสต์มาส ผมก็จะหาคนกินหน่อย สวัสดีนายอุ๊ยของขวัญขอหน่อย อืมเอามาให้กินหน่อยเอามากินหน่อยโอ้โหโคตรน่ารักดูท่าโคตรน่ารักเลยอ่ะ ไอ้นู่มาดิเฮ้ยไม่ตายหรอกมาตายหรอกมาดิ เฮ้ยไม่กล้าบวกอ่ะท่านผู้ชมเขาไม่กล้าบวกอ่ะ พอดีผมเก่งเกินไงโอ้โหอยู่ที่เจ็ดสิบเจ็ดเลย อะไรกันนี่อันนี้มันคือตัวอะไรโดนได้ไหมไม่กล้าโดนมาโดนแล้วตายเสียวยังไงไม่รู้ จะเก็บกินคุกกี้ให้หมดเลย ตอนนี้ผมอยู่อะไรเนี่ยที่แปดสิบโอ้โหไกลมหาลานมากเลย ก็พยายามเก็บกินเรื่อยๆกินเลยไอหิมะหิมะกินเลยขนมคุกกี้ผมจะกินให้หมดน่ะ ยังอยู่แปดสิบอีกเหรอโอ้โหแปดสิบห้า มันต้องมีตัวใหญ่ๆอยู่แถวๆนี้แน่นอนเลยท่านผู้ชม กินยาเพิ่ม speed เพื่อไม่ให้เสียเวลา หมูน้อยหมูน้อยก็ปุ่มสินใช้งานแล้วมีมันเอาไว้ทำอะไรเหรอนี่ฮึ ไหนขอหาตัวโตๆก่อนผมจะได้กินสักทีนี่ ฮัลโหลครับมีไหมไม่มาว่ะมันไม่กล้าบวกว่ะผมเก่งเกินไงเออ ก็ขอคีโมคีโมหน่อยละกันนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าแย่งอย่าแย่งเอ้ย โอ้ตายได้ไงอ่ะ เอาคัด เมื่อกี้เมื่อกี้ผมเมื่อกี้ผมนั้นเฉยๆผมอ่อนให้เขาเฉยๆนะท่านผู้ชมนะผมก็ตายนะก็แก้มือหน่อยนะถ้าผมไม่อ่อนให้เขาเขาก็ได้นะสินะเออก็ต้องรับฉายาขี้โม้หน่อยนะ ผมก็ผมก็ถ้าผมเอาจริงก็ตายหมดอยู่แล้วผมก็เฉยๆอย่างนี้แหละเออ ยังอยู่ที่หนึ่งร้อยเหมือนเดิมนะเมื่อกี้ก็ตายก็ขอแก้มือหน่อยนะก็ขอโทษทีนะเล่นประมาทไปหน่อย โอ้มีตัวดักไปหมดเลยอ่ะ คืออะไรอ่ะโอ้หิมะน้ำแข็งเอามานี่มานี่ก่อน ก็จะพยายามเล่นได้ดีที่สุดนะ พยายามจะอยู่ติดท็อป อาหารอาหารมานี่ กิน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 โอ้โห เออได้แล้วมานี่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 เอาให้ผมเดี๋ยวนี้ โอ้ยโอ้ยได้แล้วได้แล้ว อยู่ที่หนึ่งร้อยมานี่เอาให้ผมพอดีผมกิน ผมเอาใหม่ครับขอโทษด้วยผู้ชมอีกแล้วผมก็อีกแล้วแพ้ตลอดเลยแล้วอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะ บั๊กหรือเปล่าเนี่ยเออน่าจะไม่ใช่บั๊กนะท่านผู้ชมก็อาจจะฟลุกหน่อยก็ได้นะ ก็ต่อเลยท่านผู้ชมหาหนอนตัวดีๆกินสักตัวหน่อย มีไหมจ๊ะ ให้ผมกินสักตัวหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็ช่วงคริสต์มาสดูจะดูหนาวๆ มันดูน่ารักมากเลยภาพนี้ โอ้ยไม่มีให้โผล่สักตัวเลย ว่าไงหนุ่ม โผล่ไม่กินหน่อยสิ ถ้าแน่จริงก็มาให้กินหน่อย โอเค อยู่ที่หกสิบ ห่างไกลเหลือเกิน ก็พยายามกิน ยาอะไรไม่รู้หนึ่งพันกินมาก่อน มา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  เข้าปากให้อิ่มก่อนตอนนี้ เฮ้ยอย่ามายุ่งนะหนุ่ม อย่ามายุ่ง อย่ามายุ่ง ถ้าไม่ได้ที่ห้าผมไม่เลิกอะ เอาจริงอะ จะได้ทำเหมือนที่พูดเป๊ะไหม เดี๋ยวจะขี้โม้อย่างนั้น มาดิ มาดิ นี่ไงโดนเจอหนึ่งสเต็ป สเต็ปหลอกไง สเต็ป สเต็ปหลอก เอ้ย สเต็ปไม่ใช่สเลป เอ้ย พูดผิดไปเรื่อยเลยเรา เริ่มเราเริ่มอยู่ที่เจ็ดสิบแล้วก็ยังรักษาตำแหน่งอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่ เอาไปกินหน่อย นี่ไง ฮึบ มันคือโทเค็นเหรอเนี่ย ไม่ได้ อยากกิน อยากกิน อยากโดนหรอ อยากโดนหรอ โทษทีนะ โทษทีนะ ผมเก่งนะ เออ ขี้โม้อีกแล้วเรา ที่เจ็ดสิบห้าอีกแล้วเหรอนี่ทำไมมัน มัน โอ้โห ไม่เห็นเจอตัวใหญ่เลย กินคุกกี้ครับ กินคุกกี้ ไอติมจะกินให้หมดเลย มีไหมนะ อยู่ไหมนะ อยู่ตรงไหนกันหมดเนาะ ตัวใหญ่ๆ อยากเห็นอะ อะไรอะ มันไอเทมอะไรอะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่รู้มันแย่งอาหารผม เรื่องสปีดแต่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  อื้อหือ เฮ้ย ตัดหน้าว่ะ นี่เกือบตายแล้ว เกือบตายแล้ว เกือบตาย โอ้ มีน้องไส้กรอกด้วย เราเริ่มตัวใหญ่แล้วตอนนี้ อยู่ที่เจ็ดสิบเก้า ทำไมยิ่งกินยิ่งอันดับตกนะ เออ อันดับตกก็แย่อีกแล้วเรา อย่ามาพุ่งครับ อย่ามาพุ่ง อย่ามาเล่นอะไรแถวนี้นะครับ ไม่เอานะ ไม่เอา มี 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 มีของ มีของต้องขโมย นี่ไง นี่ไง ว้าว โอ้ อยู่ที่เจ็ดสิบอีกแล้วเหรอ เฮ้ย ขอหน่อยดิ นิดนึง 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 อุ้ย เกือบ หักศอก หักศอก มา มา มีอีกไหม ตอนมินิแมปตอนนี้ผมอยู่ตัวแถวกลางๆนะ แต่ไม่เจอตัวใหญ่เลยนะ ก็แปลกมากเลยนะที่ไม่เจอตัวใหญ่ มานี่ มานี่ อืม กิน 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 โอ้โห อร่อยมากเลยอะ ขอบคุณครับ อยู่ที่หกสิบ โอ้โห ทำมาจากอะไรเนี่ย ผมอยู่ที่หกสิบ ไอ้ที่ติดท็อปๆนี่มันหายไปไหนหมดเนาะ อุ๊ย โอเคครับท่านผู้ชมก็เล่นแบบไม่มีสิ้นสุดนะ ก็แก้แล้วแก้อีกเราก็เมื่อไหร่จะได้สักที ก็มาเปลี่ยน skin หน่อยเป็นหนอนเขียวหนอนชาเขียว ผมเพิ่งเขาเรียกว่างูแต่ผมเรียกว่าหนอนนะ มันรู้จักดีมันเรียกจนชินปากผมละ โอ้ยอีกแล้ว ผมตายแล้วตายเล่าอีกแล้วเหมือนเดิมนะคุณผู้ชม ก็เล่นเกมหนอนก็ดูไปนะ ดูแบบอยู่แบบผ่อนคลายช่วงผ่อนคลายนะครับ เออ ก็เล่นแบบผ่อนคลายไปก่อนมันเล่นง่ายดีนะ เอาละเพิ่ม speed นะ เอ้ย อย่ามาเล่นลิ้นแถวนี้นะ มาดีมาดีมาดี จังหวะนี้แหละจะทำให้ผมเล่นซิกแซกตำนานได้นะ ก็ขอแบบเชลๆนะมาดีอยู่ไหนกินยาเพิ่ม speed ก่อน นี่ไงมาดี อุ๊ยอุ๊ย โอ้ นี่แหละเจอพี่เบิ้มแล้วผมเจอพี่เบิ้มแล้วท่านผู้ชมพี่เบิ้มมาแล้วนี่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  เฮ้ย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  เหรียญน้ำนี่ นี่นี่จะตามหาพี่เบิ้มพี่เบิ้มนี่นี่เจอพี่เบิ้มแล้ว เอ้า